เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับคุณบิ๊ก
อ่า ก็เรียกว่าจะมาเปิดกาชาตู้ Ayaka นั่นเอง โอ้เป็นแบบว่าที่ทุกคนรอมานานนะว่าแบบเมื่อไหร่จะเปิดสักทีอะนะ
ใช่แล้วทำไมถึงไม่เปิดสักทีครับ
ก็คือชั่งใจอยู่นานเลยนะว่าแบบว่าจะเปิดดีหรือเปล่าก็ดูจำนวนเพชรสิ เหลืออยู่หมื่นเก้าใช่ไหม แล้วก็พอดีว่าข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยคือตู้ต่อไปมันเป็นโชกุนไรเดนนะเนาะ
อืม อืม
อืม ก็เลยแบบว่านอนเอาไปฝันทุกคืนนะแบบว่าเอ้ยเปิดใครเนี่ยแบบตีกันอยู่ในหัวสองคนแบบโอ้โหแบบ
<laughs> โหคนหลายใจนะเนี่ย
เออคิดแล้วคิดอีกแล้วแบบว่าตู้ตู้ที่เราก็เพิ่งจะการันตีไปเนาะแบบว่าได้ตัวหน้าตู้มาก็เลยแบบมันก็มีโอกาสที่จะหลุด rate อะเนาะตอนแรกก็กะว่าจะเก็บไว้สักสองการันตีไปเปิดหาโชกุนดีหรือเปล่าแบบชัวร์ๆไปเลยอะเนาะ
อืม โหแบบเอาร้อยเปอร์เลยนะ
ใช่แต่ก็แบบว่าคิดว่าอยากได้สองตัวเลย
<laughs> ลงมากเลยเนี่ย
เออก็เลยแบบว่าอ่ะอันนี้ก็มาเปิดสักหนึ่งการันตีแล้วกันนะคลิปนี้จะเปิดแค่หนึ่งการันตีนะส่วนหลุด rate หรือเปล่าก็ไม่น่าหลุดหรอกเพราะว่า
อืม
อยากได้เนาะเขาก็น่าจะรู้ว่าอยากได้
ก็เนี่ยตู้ก็เหลือแค่หกวันเองนะเนี่ย
เรียกว่าชั่งใจอยู่นานเลยทีเดียวเชียว
เออตู้มันเข้ามาทีหนึ่งกี่วันวะประมาณสองอาทิตย์ไหม
เกือบเกือบสิบสี่วันสิบห้าวันไหมหรือยี่สิบกว่าวันไม่รู้แต่เหลือหกวันแล้วอะ
อืม หรือว่าประวิงเวลามานานมากเลยนะ
นั่งขบคิดไงแบบขบแบบไม่รู้จะขบยังไงละ
อ่า โอเคก็เดี๋ยวก็จะมาเปิดกันได้แหละตอนนี้คุณซัดไปกี่โลแล้วมีโลเก็บไว้ไหม
อ่าเปิดเปิดดูเลยเปิดดูเลย
อ่าเดี๋ยวดูซิมีเก็บไว้อยู่ประมาณอ่ะถึงนี่ก็สาม หกหนึ่งหกหนึ่ง
ยี่สิบโลพอดี
ยี่สิบโลพอดีอ๋อก็อีกเจ็ดสิบโลก็ได้นะตอนนี้ล่าสุดออกแบงค์ครั้งนี้นะสู้มาอะไรนะ
อ่า อะไรฮะเออ
โอเคก็จะเปิดแค่หนึ่งการันตีเนาะก็เรียกว่าได้จะขึ้นทั้งร่องเลยไหมเพราะว่าถ้าหลุด rate รอบหน้าโชกุไรเดนมาก็คือร้อยเปอร์เลยแต่ถ้าออกตรงนี้มาก็ถือว่าคุ้มอยู่ดีเพราะไม่หลุดแล้วก็รอบหน้าก็ไปลุ้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าก็จะคุ้มไปแล้วอ่ะอ่ะ
อ่าฮะ เออเออโอ้โอ้เอออะไรเต็มไปหมดเลยไม่รู้แต่ก็ใช่
<laughs> โอเคก็ เริ่มเลยไหม
อ้าวแล้วรีวิว skill อะ
ใช่ลืมไปสิอ่ารีวิว skill ตรงไหนอ่ะอ่ามันอยู่ไหนรีวิว
อ่า
skill
อ่าอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ตรงอ่าเดี๋ยวตัดไปตรงหน้าดู skill เลยแล้วกันฮะ
<laughs> อ่าก็เจอแล้วนะฮะสำหรับคามิสโต Ayaka นะฮะ
อือฮึ
อ่าก็เดี๋ยวไปดูอุ้ยตาโตจังเลยนะเนี่ยแบบตาเหมือนไอเนี้ยไอตุ๊กตาใบลานเลยใช่ไหมตาโตๆ
<laughs> ใบใบลานไหนวะ
<laughs> ตุ๊กตาใบตุ๊กตาใบไอ้เหี้ยไปแก้ไปเหี้ยไม่รู้เรื่องเลยสัส
โอเคขอแบบรวบรัดรวบรัดเลยวะ
ครับผมก็ค่าสถานะนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เอานะอ่าโอเคก็กลุ่มดาวช่างมันก็มาที่
เออ
skill นะฮะก็สำหรับอ่าโจมตีปกตินะคามิสโตอาร์ตคาบุกินะฮะก็โจมตีต่อเนื่องได้สูงห้าครั้งเลยนะฮะ
อือฮึ ว้าว
แล้วก็ skill E นะฮะคามิสโตอาร์ตฮิโอกะ
อืม
เฮียวกะใช่ไหม
อ่าฮิโอกะ
อ่าก็เป็นเหมือนโมนาไหมแต่เป็นดอกไม้น้ำแข็งแทนป่ะ
เออไม่รู้ skill แต่คิดว่าใช่โอเคประมาณนั้น
อ่าประมาณนั้นแล้วก็ skill นี้ก็เหมือนโมนาเลยบิ๊กแบบว่าเป็นมุดไปเป็นน้ำแข็งอุ้ยถ้ามึงเปิดได้นี่ตอนเราไปทัวร์อินาซึมะนี่เราแบบมุดกันสองคนแล้วบิ๊กมึงมึงเอา Ayaka มุดกูเอาโมนามุดเลยบิ๊ก
เชี่ยแบบอัตสึคุนาเร my friend <laughs> อยู่กันสองคนนั้นบุ้ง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 
ไอ้เหี้ย กวนปวดกวนบุกบุกเลย โอเคข้ามไปนะอันนี้แล้วก็
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นคามิสโตอาร์ต
ขยายวงจรเวทท่าสังหารเข็มทิศ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยคล้ายๆเฉย
แต่ท่าแต่ท่าเหมือนมากเลยนะ
เออก็คล้ายๆเฉยๆแหละอ่ะนั่นแหละก็จะเป็นรวบรวมน้ำค้างนะก็ก็ท่าเหมือนนั่นแหละเออประมาณนั้นแหละเนาะแล้วก็เคลือบดาบไหม
มันก็จะมีเข็มทิศอยู่ที่ตีนอ่ะแล้วก็แบบว่าจะแบบ
พ่อพ่อมันกับพ่อ <laughs> พ่อฟังกับตัวอย่างต่อเนื่องด้วยสายลมอันเย็นยัดเยือกเรากับใบมีดต้องมาแข็งเมื่อผีมาสร้างใหม่ใหม่กว้างอ่ะตกลงมันไม่ได้เคลือบดาบอ่ะ
อ่าดูที่ passive ก่อนดู passive ก่อนอาจจะมีอาจจะมีเคลือบยังไง
ไหนใช่อ่ะอ่าใช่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 ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ใช่ถูกแล้วนี่ไง
อ่ะเหรอเออก็ต้องเป็นอันนี้ไม่ใช่
ใช่ป่าวะ ไม่ใช่เออโอเคโอเคโอเคอ่าอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อาจจะจำได้ว่ามันเคลือบดาบอ่ะอ่าอันนี้ อืมอันนี้ก็ไม่ใช่นะ
เอ่อกลุ่มดาวหรือเปล่าวะกลุ่มดาวหรือเปล่าวะหรือมันไม่มีเคลือบอยู่แล้ววะมีที่
ไอ้เหี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ดูละเอียดด้วยนะตัวนี้ยังไม่ได้ดูเลยเออ
อ่าประมาณนี้แล้วกันครับผมประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าตอนประมาณนี้นะพวกเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอยู่แล้ว
เอ้ยลอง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 ไปดูที่กลุ่มดาวดิว่ามันน่าจะมีสักอันหนึ่งป่ะกลุ่มดาวกลุ่มดาวมีไหมอันแรกอันแรกอะนะเนี่ย
เหรอ อืมไม่ใช่เลย
มันไม่ใช่เลย
นี
อ่ะเปิดเลยดีกว่าเปิดเลยดีกว่าเปิดเลยดีกว่า
่ อ่า
ไปลองเล่นดูค่อยว่าอีกที
ก็จำไม่ได้นะก็ข้อมูลผิดพลาดอะไรไงก็ขออภัยด้วยนะ
อืม
<laughs> ก็น่าจะผิดพลาดไปเยอะเลยเนาะ
เออขอหาตัวตัวไปเล่นก่อนเนาะถ้าเกิดคนที่เล่นแล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่านี้ขอแบบขอเปิดตัวก่อนเดี๋ยวพอเล่นไปสักพักนึงก็พอรู้แหละว่า
อ่า
skill เป็นยังไงอะเนาะ
อืมว่าเดี๋ยวได้มาก็ได้เล่นเลยเนาะถ้าสมมติเราเราไม่ได้ก็คือช่างหัวแม่งเลยไม่ได้เล่นอยู่แล้ว
yeah เอ้ยมึงพูดเพราะๆดิไอ้เหี้ยเขาเป็นคนหนูแล้วมึงจะมามงแม่งอะไรเดี๋ยวกูต่อยแม่ง
โอ้ยโอ้ยโทษครับขอโทษครับไอ้เหี้ยโหชิบหายเลยจ้ะ
สัตว์ไอ้เหี้ยทำมาเป็นถอยไอ้เหี้ยเท่เหรอถอยแล้วเท่เหรอ
โทษครับโทษครับโทษครับโอเคครับผม
โอเคแล้วก็ซื้อซื้อมาไอ้เหี้ยอะไรมึงเก๊กเสียงหาพ่อมึงเหรอ
ต่อครับต่อครับ
ก็มันการันตีที่เก้าสิบโลเนาะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็เปิดไม่เกินแปดสิบโลก็ได้เนาะนั้นก็เมื่อกี้มีอยู่สี่โลใช่ไหมนั้นมึงซื้อมาเอ่อห้าสิบหกโลเลยไปบัด
อุ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออซื้อมาห้าสิบหกโลเลยเพราะว่าเราเราเปิดไปแล้วยี่สิบไงแล้วก็ขาดอีกหกสิบโล
อ๋อแล้วอ่า อ่าอ่าอ่า แล้วอันนี้ต้องซื้อไหมครับ
อ่าซื้อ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 
อ่า ก็จะเป็นห้าสิบแล้วนะ
อ่าฮะ
เอ้ยสิบโลแล้วเอาเท่าไหร่นะห้าสิบหกใช่ไหม
เอ่อสิบโลเฮ้ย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  เยอะไป
<laughs> ก็เหลือสี่สิบหกไหม
เอ้ยสามสิบอีกสามสิบดิไม่ใช่หรอ
เออสามสิบดิเออว่ะมันหกไปจากไหนวะเมื่อกี้มันหกไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ยี่สิบสิบสามสิบเราต้องแปดสิบเอ้ยห้าสิบต้องห้าสิบต้องห้าสิบ
ห้าสิบอ่ะห้าสิบนะ
อ่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละเออโอ้โหแปดพันไอ้เหี้ย
โอ้ เฮียหายไปเกินครึ่งแล้วโอ้เลขกลมมากเลยเนี่ยเฮ้ยหกสิบโลอ่ะก็รวมมันนั้นโอ้ยแปดสิบโอ้ยออกแล้วแหละใช่ไหม
โอ้ เออออกแล้วออกแล้วนี่ก็เห็นเม็ดรุ้งที่อยู่ตรงนี้นะก็จะเปิดแค่นี้เท่านั้นนะได้ไม่ได้ก็แต่ได้กราบละแบบนอนฝันทุกคืนเลยก็คือมันฝันตีกันสองสองคนนะแบบว่าจะเอาเปิดอะไรดีก็เขาเขาก็บอกว่าให้เปิดไปเลยยังไงก็ได้ทุกตัวเปิดเปิดไปเลย
อืม อุ้ยอุ้ยเขาบอกอย่างนั้นเลยเหรอในบัตรอะ
บอกอย่างนั้นเลยบอกอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวขี่โม้ไอ้เฮีย
<laughs>
<laughs> โอเคไปไปเลยอะ
เปิดเลยเปิดเลย
ไปเลย ไอ้พวกเรานี่กรณีหลุดเลทนี่คุณมีคิดถึงตัวอะไรเป็นพิเศษนะฮะ
เออเอาเครื่องฉิงก็ได้อยากให้ซีหกอ่ะจะได้เก่งๆเอาก็ปั้นอยู่ก็ใช้อยู่เหมือนกัน
เอาสังงั้นอะ อ๋อโอเคโอเคโอเค
กดเร็วดิ
ครับครับครับ
โอ้ยชงหยุน
ว้ายไปน้ำแข็งนอนมาแล้วเนี่ยใช่ไหม
เออว่ะมีน้ำแข็งนำร่องมาก่อนเลย
เออเหมือนแบบพรมแดงปลูทางมาเลยอ่ะพี่เอ้ย
อืมไอ้บอสทำไมไม่มีสี่ดาวเลยวะ <laughs> มีตัวเดียวเองเหรอ
<laughs> เอาตัวเดียวไปก่อนตัวเดียวไปก่อน
ไอ้บอสนี่ถัดกูด้วยขอดีๆดิ
เออไม่เป็นไรเออลืมไปลืมบอกว่าอันนี้ก็เปิดเป็นรหัสในบิ๊กเนาะอืมลืมบอกเลยแต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่ได้สลักสำคัญอะไรอยู่แล้วดูดูแค่เนื้อหาพอแล้วว่าเปิด โอ <laughs> เคงั้นต่อเลยนะบิ๊ก
ต่อเลยต่อเลยแบบว่า non-stop เปื่อแบบ
อุ้ยเราตบเลยเหรอแบบไปเรื่อยๆเลยนะ
ว้าว
อุ้ยเราเราจะมีสักไหนวะที่มันแบบว่าออกเร็วๆแบบว่าออกมาก่อนนะบิ๊ก
ผมก็หวังไว้อย่างนั้นเหมือนกัน
อืมใช่ไหม แบบว่าโอ๊ย
นั่นแน
แบบว่าออกมาก่อน่ให้มันเหลือไปทำตู้อื่นมาเนาะ
อ่าผมไม่คิดอย่างนั้นโอ้ยทำไมมันซ้ำเยอะอะดูดิ
<laughs> โอเคต่อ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  อืม
เปิ
แน่แน
ด่
ถามอีกทีหนึ่งนี่อันนี้คิดดีแล้วใช่ไหม
หืมอะไรนะ
<laughs> ยู ยูคิดดีแล้วใช่ไหม
ไม่ก็คนอยากดูเยอะคนอยากดูเยอะ
<laughs> อยากดูอยากดูล่มจม
อืมแล้วผมก็อยากได้เหมือนกัน
โอ้
ก็เชื่อว่าน่าจะมีใครหลายคนอาจจะไม่ได้อิน Ayaka มาแต่ต้นเนาะแต่ว่าพอไปเล่นใน story ขึ้นมาก็อาจจะแบบว่าโดนตกกันไปหลายคนเลยนะ
อ๋ออุ้ยแต่มันตบพร้อมกันเลยในสองคน <laughs> แบบตบซ้ายตบขวาเลย
<laughs> มีทั้งโชกุนไรเดนเนาะทั้ง Ayaka เนาะโดนสองคนเลยก็ใกล้จะถึงแล้วนี่
อืม เรามีเรามีสูตรอะไรบ้างไหมอ่ะเราไม่มีสูตรอะไรแล้วเปิดอ่ะแบบ
อะไรนะ ก็อันนี้เราเปิดอยู่ที่ไหนนะ
เราเปิดอยู่ที่อ่าลืมบอกเราเปิดอยู่ที่บ้านคฤหาสน์คามิสโต้นะใช่ใช่ไหมเรียกถูก
<laughs> ตกลงเป็นบ้านเลยครับเลยฮะ
<laughs> เป็นคฤหาสน์คามิสโต้อ่านี่ก็ตรงนี้เลยเนี่ยไอ้แม่เนี่ยมีชุดคามิสโต้เลยเนี่ยไอ้แม่
อ๋อ เฮียชุดกิโมโนเหรอ ไอ้บอสนั่นชุดพี่มันวะ
<laughs> เอาละเอาละ
<laughs>
ว่าตายแล้วไอ้เหี้ย <laughs> จบผิดตัว
โหยดมเลือดหมูเป็นรูเลย
เออเปิดเรื่องดีแล้วเอาตกลงเราจะมีสูตรแล้วไหม
ก็เขาจะมี holy water ว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ว่า
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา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 เก่าแล้วเก่าแล้วเปิดไปเลยมาอยู่แล้ว
อืมเนาะแต่ปกติผมมีสูตรเนี้ยเปิดริมๆแล้วตรงเนี้ยรู้ป่าวพี่
อ๋อต้องกดกดกดตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่ตรงเนี้ยเห็นไหมนี่
อ๋อก็ว่าคุณเปิดให้ผมไม่ค่อยหลุด rate เลยอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ไหม
ใช่เฮีย
หรือเปล่า ไม่ยังไม่ถึงการันตีใจเย็นดิ
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเคยมีเยอะเนี่ยไอดี
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ไม่เคยใช่ไหมอ่ะมีแล้ว
มีแล้ว
โถ่
เปิดเปิดเปิดตู้ถาวรได้อ่ะ
อวดปะเนี่ยอันนี้อวดปะ
อืมเปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้อวด
<laughs> เฮ้ยทำไมกูรู้สึกว่ากูเปิดแล้วมันสี่ดาวอันเดียวตลอดเลยพี่ ใช่ไหม
อืม
รู้สึกปะ
มึงอาจจะไม่ได้รู้รู้สึกคนเดียวนะกูก็รู้สึกเหมือนกัน
<laughs> เรารู้สึกด้วยกันเลยอ่ะ
อ๋อตรงนี้ก็ได้นะ
โอเคก็ เออเอาตัวนี้ก็กำไรแล้วไหมใช่ไหมเดี๋ยวว่ะตั้งสิบโลเลย
อืม
ซื้อ
ว้าว
เรียเต็มจำนวนไปกัน
โอ้ยเอาสุดเอาสุดเลยเหรอเอาสุดเลยเหรอ
<laughs> แล้วไปโอ้โหภาพเดิมเลย
โอ้โห
ภาพจำยังชัดเจนเลย
เอ้ยบอสแต่กูเริ่มรู้สึกถึงกรณีเลวร้ายที่สุดแล้วแบบ
อ่าไหนยังไงสิ
คือเราก็โมมาไว้เนาะว่าแบบว่าคนส่วนใหญ่เปิดไม่ค่อยเกินแปดสิบโลกันนะบอส
ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วถ้ารอบนี้แม่งเกินขึ้นมาที่ชิบหาย
<laughs> โอ้แบบไปออกตรงเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออใช่ไหมเอาจริงกดรอบต่อไปนี่ต้องออกแล้วนะ
ต้องมันต้องทองเลยใช่ไหมถ้าไม่ทองนี่ถือว่าซวยใช่ไหม
คือไม่ไม่ใช่แบบว่าออกก็ได้นะต้องออกนะ
<laughs> เอ้ยออกแล้ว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 ตามสถิติมาไม่เคยถึงเลยนะเก้าสิบอะถ้าเกิดว่าไม่ไม่เปิดทีละโลนะ
อ่า อือฮึอือฮึอือฮึ
ก็ไปเลยเดี๋ยวบิ๊กรอรับเลยรอรับเลยเห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหมหน้ากลมๆเนี่ยกลมๆตาโตกลมเนี่ย
มารับเลยนะ ได้ได้ได้ อุ้ยน่ารักอะอุ้ยเขิน
กลม เคยที่ โอเคเดี๋ยวเราไปเขินแบบภาพเต็มๆเลยบิ๊กแบบถอดท้องข้างหลังกันแบบบุ๊บเลยบิ๊ก
อ๋อ มองชัด
เออไปลุยเฮ้ย
ๆเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเต็มอะอะไรเต็มอะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเชี่ยเต็มได้ด้วยเหรอไม่เคยเต็มเลยอะอะไรอะ
อาวุธเต็มปะอาวุธปะโอ้โหย
เอ้ยอาวุธเต็มเหรอโอ้โหพ่อมึงไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเยอะๆเนี่ย
เออเออเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขอเวลาเคลียร์ไปหนึ่งขอเวลาเคลียร์ไปหนึ่ง
อ่ะมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวโอ้โห
A few moments later.
อ่ะโอเคก็เคลียร์ไปหน่อยนึงแล้วนะ ผมเมื่อกี้นะหนังสือเรียงเต็มเลยเหี้ยกูคิดว่าบ้านคาบารุสุรุกะไอ้เหี้ย
<laughs>
โอเค โอ้ยหมดม้วนเลยเมื่อกี้แบบกำลังจะไปอยู่แล้วอ่ะพี่
โอ้ยเอ้ยอาจจะเป็นการแบบขัดดวงไหมอันเนี้ยมาแล้วมาชัวร์มาชัวร์ผมเชื่ออย่างนั้น
เออ อันนี้คือทองแล้วก็แบบตรงสายด้วยใช่ไหม
เออไม่รุนเลทอ่ะไม่รุนเลทอ่ะ
อ่าโอเคโอเค มาแล้ว
อืม
เอ้ยไม่หลุดว่ะไม่หลุดว่ะไม่ใช่ไม่หลุดทองใช่ไม่ได้ใช่
เฮ้ย <laughs>
รีบรีบ
เอ้ย แต่ว่าถูกนะอันนี้กูพูดถูกนะคุณเห็นอนาคตเหรอคุณว่า
เออใช่ใช่ใช่ผมเห็นเงี้ยนะก็ไปแบบช้าๆนะพี่เนาะ
อืมช้า
ใจลงไปนะเป็นไงคุณหนูเขาแบบว่า
ๆอืมกูนิ่งเลยนิ่งเลย
<laughs> ตายเนี่ย อืมลึกเหมือนกันเนี่ยพี่ลึกอะ ลึก จะกินอะไรอ่ะพ่อเนี่ย
<laughs>
โหกลืนซะดังเลยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยลึกมากเลยวะ
อีกสักอึกไหมล่ะ นั่นแน่
เฮ้ย ไปไปไปต่อไปต่อ ไป
เทเดคล้ายๆกันมิก skill เหมือนเหมือนกันเลยมิก แค่เป็นท่าน้ำไม่ใช่
โอ้ยเหี้ยโอ้ย มาอีกตัวไหมอะ
โอ้ ไม่ จากจากที่ดูมาไม่มาว่ะมิก
รอ
ก็จะถือว่ามันก็แทงกันได้ไหมเพราะว่าอันนี้มันก็มุดได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนจากที่เราพูดต้องคิดว่ามึงเอา Ayaka มุดกว่าโมนาผมก็เป็นโมนามันก็สองคนก็ได้
<laughs> ตลกไอ้เหี้ย <laughs> เออเออ
เฮียทำเฮียอะไรล่ะ โอเคไหมโอเคนะ
เอออย่างน้อยก็ตู้หน้าการันตีไงผมการันตีแล้วผมผมได้โชกุนไรเดนชัวร์ๆเลย
อ่า อ่าก็เรียกว่าทั้งขึ้นทั้งล่องเนาะว่าเดี๋ยวมันก็เนี่ยมัน ตู้นี้ไม่ได้ตู้หน้าก็ได้ดีเนาะ
เออเอ้ยฝันไม่ฝันฝันมันหลอกกูเหรอมันไม่ฝันอย่างนี้เนี่ย
เออ โอเคงั้นเดี๋ยวก็มันก็ลุ้นต่อได้นะบิ๊กอาจจะออกต่อเลยก็ได้นะ
โอ้โหมันเหลือกี่โลเมื่อกี้ลึกเหี้ยๆเลย
อาจจะเหลือโลเดียว
โอ้โห
อันนี้ลองดูลองดูก่อนลองดูไปก่อนนะ
เออ
นั่นดิเอาดาบสีดาไปก่อนและอะไร
<laughs> แม่งตลกอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย <laughs> ฮาดีว่ะไอ้สัสไอ้เหี้ย
โอเคเรียบร้อยนะฮะก็ได้เป็นโมนามาหนึ่งตัวนะฮะอุ้ยอันนี้คุณปลุกกลุ่มดาวด้วยนะเนี่ย
โอเคแต่ว่า เหี้ยมันรู้สึกเหมือนแพ้ไงไม่รู้แบบ
ไม่มึงอยากชนะเลยไงแพ้มันก็ได้นะชีวิตได้เหี้ย
เออ <laughs> เราอาจจะต้องแบบบรานปลายกันสักหน่อยแบบ
อุ้ยมาอีกเหรอ
บานไปอีกสักสิบสิบโลไปปิดปิดไปจบจบไปอีกสักสิบโล
เอาจริงนะ
เออสิบโลสิบโลว่าจัดเลยสิบโลกดไปตรงนี้นะกดไปเลยกดไปเลยกดไปเลยจบเลยจบเลยกดจบจบเลย
อ่ะโอเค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 
เสร็จแล้วเข้าเข้าหน้าปิดคลิปเลย โอเคเจอกัน
โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะบิ๊กนะ
อือหือ
ก็เรียกว่าเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะก็เรียกว่าเปิดถึงตรงนั้นก็จบแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ไอ้สิบโลที่แถมมาไม่มีใครเขาจะเปิดกันบ้าเปล่า
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้คนดูอาจจะตาฝาดเนาะเหมือนเราเปิดเพิ่มไม่มีไม่มี
ตากูก็ฝาดเหมือนกันเหมือนเพชรกูหายไม่รู้
โอเคก็สรุปผมวันนี้ก็ได้เป็นโมนา ซี หนึ่งมาใช่ไหมอยู่ไหน
อืมน่าภูมิใจจริงเชียว
อ่าปลดเลยละกันเอ้ยเป็น ซี สองเว้ย
โอ้สี่สอง
โอ้ย เปิดหลายๆตัวนี่ ซี หกได้เลยนะเนี่ย
เออเออดีไป
อ่าไม่เป็นไรก็ ขำเฮียอะไรนะไอ้สัสอ่าก็ถือว่ายังดีนะก็ตู้หน้าก็การันตีเนาะเป็นโชกุนไรเด่นเนาะ
อืมก็เดี๋ยวจากเอ้ยถ้าเกิดว่าตอนเปิดตัวไอ้
เป็นเฮียตะกูตะกันเนี่ย
อ่าถ้าเกิดว่า อ่าถ้าเกิดว่ารอบหน้าเปิดตู้โชกุนไรเดนนี้ก็อาจจะไม่ใช่ลุ้นหลุดเหรียญน่าจะเป็นลุ้นว่าได้โชกุนไรเดนกี่ตัวแทนแน่อย่างนี้เลย
เฮ้ยรุ่นกี่ตัวแทนเลยอ่ะอืมก็ดีก็ดีคิดในแง่นั้นก็ดีแต่ว่าอันนี้ก็คงคงไม่มีเปิดต่อแล้วใช่ไหมแบบว่าไปนอกรอบไม่เอาแล้วเนาะ
ขอบคุณนะ มาพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเราต้องปล่อยวางบ้างบอสไม่ใช่แบบว่าไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้ตัวนี้แล้วแบบว่าอุ้ยอยากได้มากเลยคนอื่นได้แล้วอิจฉาแล้วไปเติมเพิ่มมาสามสี่พันยังไม่เอา
โอเค มาจากใครวะเนี่ย
ยังไม่เอา
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ
อ่าแล้วก็ไหนๆก็อุตส่าห์ทำคลิปเปิดกาชาแล้วถ้าเกิดชอบก็ช่วยแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ
อ่า ไหนพี่ก็อุตส่าห์เปิดแล้ว
อ่า
ใช้คำว่าอุตส่าห์เลยแล้วกันหลายใจด้วย
ใช่แล้วก็เห็น <laughs> แล้วก็เห็นน้ำตากับผมนะทุกคน น้ำตาไหลรินนะอ่าแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมด้วยนะครับผม
ครับผมก็สำหรับวันนี้ไม่เป็นไรละดูมึงก็เต็มร้อยดีนะไม่ไม่ไม่ดูเหนื่อยแล้วใช่ไหมเราเหมือนชิวๆป่ะ
ชิวๆสบาย
ชิวๆก็ดีละ โอเคครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ